สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง My Life วันนี้มากันหน้าสดเลย จะมาแต่ง make up look แบบง่ายๆ อุปกรณ์น้อยชิ้นแล้วก็อุปกรณ์ราคาถูก คนสำหรับคนที่มือใหม่หัดแต่งแล้วก็แต่งยังไม่ค่อยเป็น เนี่ยตัวเราก็แต่งยังไม่ค่อยเป็น เจอวิธีง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว ราคาก็ถูก มีแค่นี้ แปรง มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ค่ะ สมูทตกผิวใสออร่าคูณสามเข้มข้นเซอร์ที่เป็นซองแบบสีเขียวก็ได้นะคะว่านหางจระเข้ก็ใช้ได้ แต่พอดีว่าว่านหางจระเข้หมดเราก็เลย adapt เป็นอย่างนี้ ลองใช้แล้วก็ไม่เกิดผื่นคันนะคะ เนื้อเขาจะเป็นข้นๆอย่างนี้ ใช้ไปเลย กลิ่นหอมมากแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะทุกคนมันซึมเร็วกลิ่นหอมซึมเร็วมากค่ะทุกคนนี่ผิวเด็กสว่างใสนิ่งกระชับจับความมัน คือเราเป็นคนชอบมอยเจอไรเซอร์เยอะเราบอกไว้เยอะเลย ตอนกลางคืนทุกคนเอาไปใช้มาร์กหน้าได้เลยมาร์กให้เยอะๆชุ่มโคเน่เซรั่ม Bright Complete วิตามินซีเซรั่มครีมค่ะทุกคนที่มันเป็นขึ้นสีเหลืองกับสีขาวอย่างนี้นะ ผิวกระจ่างใสเห็นได้ชัดเลย ว่าผิวกระจ่างใสมากเราใช้เนี่ยค่ะ ชอบใช้ครีมเยอะ ชอบโบกครีมเพราะว่า มันได้ผลมากกว่าค่ะทุกคน ใช้น้อยๆแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลช้าเราก็เลยชอบใช้เยอะ ผิวกระจ่างใสแล้วเห็นไหม อันนี้เพิ่งลองทดลองใช้ตัวนี้มาโคเน่ทุกคนใช้ดีมาก อันที่เป็นซองสีชมพูก็ใช้ดีคือเราหลุมสิวอะแต่ก่อนเรามีหลุมสิวใช่ปะมันเนียนไปเลยอะทุกคน ตัวนี้ค่ะโคเน่ อันนี้เป็นสูตรใหม่เป็นสีซองสีขาว ก็คือเราก็เลยเอามาลองใช้ซองสีชมพูอะลองใช้แล้วดี คือผิวหลุมสิวของเราอะเนียนไปเลยหน้าเนียนทุกคนแบบนี้ค่ะ นี่ เป็น day cream ของเรานะ เราไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดค่ะ ก็คือใช้เครื่องสำอางแค่นี้เลย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ถ้าเป็นโคเน่เนี่ย ไม่รู้ว่าเซเว่นอีเลฟเว่นมีหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยหาซื้อตามร้านค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดของเรานะคะ แค่นี้จริง ทาแป้งผิวใส เด็กแต่งได้ ผู้ใหญ่ก็แต่งได้ นั้น เราไปหาซื้อที่ร้านยี่สิบบาทมา ร้านยี่สิบบาททุกคน ไปไปตาม คือเราถ้าเอาไม่เอามือไปแคะไก่เกามันก็ก็อยู่นะทุกคน สีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย แปรงร้านยี่สิบบาท มันก็ฟูประมาณนี้แต่มันก็ใช้ได้นะนิ่มๆ เราจะจิ้มนี้กับนี้ มันก็จะเป็นชมพูนี่ก็ชมพูเหมือนกันนะ แต่มันจะมีความวิ้งอยู่ในนี้ หน้าก็จะเงาด้วย แล้วก็มาผสมกัน ให้แก้มมันมีความเงาในตัว ค่อยปัดเป็นวงกลมอย่างนี้ทุกคน ปัดตรงหน้าแก้ม จมูก แล้วคางหน่อยตรงปาก ตรงคาง สองสีนี้ เดินไปที่ตาอ่อนๆค่ะ เดินไปที่ตาเราอ่อนๆ โอเค สีเดียวมันจะเป็น wing glitter เห็นไหม สีส้มๆนะทุกคน ทาไปที่เปลือกตา ตรงใต้ตาล่างเลยค่ะ ระวังมันเยอะไปนะ แต่งปุ๊บไปถ่าย TikTok ได้เลยจิ้มสีนี้สองสี หางตา ให้หางตามีปลายส้มๆนะคะทุกคน ปลายตาล่าง หางตา เห็นไหม ต่างกันไหมคนหางตามีปลายส้มๆ แล้วแล้วก็เอาที่เหลือมาแต้มหูนิดนึง แต้มปาก ไม่รู้ว่าชอบปากสีชมพูแบบกระจกมา มันมีความเบลอๆตรงปลายปาก สาววันนี้ต้องรู้จักแน่ๆยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทเขียนคิ้วเลยค่ะทุกคน ค่อยๆกดนะ ค่อยๆร่างตามคิ้วไป แหละ ทำหางนี้ให้มันเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ ให้เป็น dolly eye มันเป็นแบบสามเหลี่ยม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้ด้วย ตรงตรงปาก ดูดิตาเป็น dolly eye จึ้งๆเลยทุกคน แค่ตรงหางตา ไม่มีกระจกให้ทุกคนเสียวไส้ ตานะใหญ่มาก คือจะให้แบบปลายหางตาเล็กน้อยทุกคน ตามันตรงนี้นิดนึง สุดท้ายลิปค่ะลิปของที่สั่งมาจาก Shopee นะคะ Colorance เบอร์ศูนย์สาม Colorance นะคะลักษณะนี้ มันจะเป็นสีสีแดง น้ำตาลยังไงบอกไม่ถูกอะทุกคนแดงกำๆเนี่ย สีกล้องกับสีนี่เหมือนกันเลยจริงๆเหมือนกันเป๊ะ ทาข้างในก่อนนะคะแล้วก็ blend ออกมา สวยปะ สวยแล้ว พยายามเต็มปากทุกคนให้มันเบลอๆตรงขอบปากหน่อย นะ หน้าพร้อม ผมพร้อม ชุดพร้อมทุกคน ไปค่ะทุกคน มาบอกเคล็ดลับในการแต่งหน้าแค่นิดเดียวนะคะทุกคน แต่ก็ได้ประโยชน์นะ อยู่ต่างจังหวัดง่ายๆ ใช้ของเครื่องสำอางน้อยชิ้น แค่นี้ แค่นี้ไปเที่ยวได้เลย ได้ได้งานเกาหลี งานเกางานโต่วอิน แบบพี่สาวจีนด้วย แล้วก็แสงไม่ค่อยมีนะทุกคน อ่า งานเกาหลี งานเกา งานพี่สาวจีน นี่ดู Dolly Eye แค่นี้เองค่ะ งานเกาหลี งานเกางานพี่สาวจีน มาตำกันได้เลยนะคนเครื่องสำอางน้อยชิ้น แล้วก็สกินแคร์ก็ถูกกับทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะคนหาซื้อง่ายได้ทุกเพศทุกวัย แต่งตามกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะทุกคน หาซื้อง่าย แต่งตามกันได้ง่ายด้วยเครื่องสำอางน้อยชิ้นจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านยี่สิบบาทนะคะทุกคน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกับเราอย่างเงี้ย ยิ่งต้องมาหาซื้อเลย และแต่งตามกันได้ง่ายค่ะทุกคน รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องมีใครรอนาน ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่อง My Life กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ตอนนี้ก็คือกำลังหาเมคอัพที่ง่ายๆ พอดีว่าเราเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะ จะเป็นเมคอัพที่ไม่ค่อยได้ใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็ เอ่อกรีดอายไลเนอร์เท่าไหร่นัก แต่ว่าเป็นคนแต่งหน้าโทนแบบนี้ก็เลยเอามาแชร์กันว่าแต่งหน้าแบบนี้เราก็ออกจากบ้านได้นะ อย่างนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปทำกันเร็ว